สวัสดี ผมบ๊อบบี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม TheHunter ที่ผมมาเข้าป่าในวันนี้นะมันไม่ได้มีเหตุผลนอกเหนือสิ่งอื่นใดเนื่องจากของในเมืองมันแพงนะแล้วก็งานมันหาค่อนข้างยากนะนี่ไงคือตังค์มันหายากนะช่วงนี้ไม่มีจะกินนะเลยต้องมาล่าสัตว์เองขอให้ทุกคนสนุกกับมันกับการล่าสัตว์ในทริปนี้นะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นใดกล้องส่องทางไกลผมกดปุ่มไหนวะเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าเราต้องการอาหารเย็นในค่ำคืนนี้นะเป็นอะไรก็ได้นะขอแค่ตัวใหญ่ไว้ก่อนซึ่งในละแวกนี้นะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่อาจจะมีไอ้เหี้ยมอยู่ด้วยก็ได้แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเราต้องค่อยๆเดินหานะเออแล้วสัตว์เกมนี้ฉลาดมากเลยนะมันเออค่อนข้างที่จะหูดีตาไวโอ้นั่นไง เราเจอแล้วแล้วก็เหมือนมันจะเห็นผมด้วยใช่ครับมันไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมเพิ่งหนีลงน้ำไปเองครับเมื่อกี้ปกติจระเข้มันหนีคนเหรอเนี่ยวันนี้เราต้องได้มื้อเย็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้วก็มื้อต่อๆไปเพราะฉะนั้นออกมาเถอะไอ้เหี้ยมตัวเมื่อกี้ลงน้ำไปแล้วเหรอแย่จังการที่เข้าป่าก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะค่อนข้างที่จะเขียวขจีแล้วก็สบายตาถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยมันจะดีกว่านี้โอเคเราเช็คดูรอบๆแล้วไม่เจออะไรเลยครับผมเราจะมาเช็ครอยเท้าตรงนี้ว่าเป็นรอยเท้าของสัตว์อะไรมันคือจระเข้โอเคเรากำลังตามรอยเท้าของจระเข้ตัวนี้ไปเรื่อยๆไปจระเข้ ท่อนไม้ครับผมดูไอ้เหี้ยมเฮ้ยผมเห็นละ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าผมเห็นมาละ โอเค ระยะแบบนี้ไม่พลาดหรอก โดน โอเคครับผม เรียบร้อยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยเออขอโทษนะตัวเมียฉันขอโทษเธอด้วยนะแม่สาวน้อยฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลยนะแต่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดร้ายกว่าพวกเธออีกนะฉันกินทุกอย่างที่กินได้ฉันยิงเข้าเธอแบบโคตรเจ็บโอ้เธอค่อนข้างตัวเล็กเลยเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่แน่ๆเลยมีแฟนหรือยังอะเราอะเขาไม่น่าตอบผมหรอกมั้งโอเคขอเช็คราคาหน่อยเรายิงเข้าปอดของนางไปแบบทะลุอกไปเลย ได้หกร้อยบาท ก็ ไม่แย่ไปกันต่อครับเราจะไม่พอเพียงเท่าเท่านี้หรอกเรามาไกลขนาดนี้บึงน้ำมันแสนห่างไกลจากชาวเมืองเราจะไม่มาเอาแค่จระเข้เพียงตัวเดียวหรอกเราจะเอามันทั้งหมดผมว่าแถวนี้มันต้องมีเพื่อนมันอีกแน่ๆเลยจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่กันเป็นฝูงใช่ไหม ใช่แหละฉันอยากได้ตัวผู้นะตัวผู้น่าจะขายได้ละ อ๋อท่อนไม้ครับ มันส่งเสียงเรียกเรา มันเชิญชวนให้เราไปหามันฮ่าฉันจะเล่นตามเกมของนาย นายไม่รู้ซะแล้วฉันเป็นนายพรานที่เก่งที่สุดในป่าแห่งนี้ เพราะในป่าแห่งนี้มีฉันคนเดียวยังไงล่ะ นั่นหรือเปล่า นั่นท่อนไม้ครับ เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย อย่าแฝงตัวกับโพรงหญ้าได้ไหมกูจะเป็นคนล่ามันหรือมันจะเป็นคนล่าผมวะเนี่ย ผมยังไม่เห็นมันเลยอะโหโคตรแย่เลย ผมยังไม่เห็นตัวมันเลย อันนี้แย่มากฮะ แบบโคตรแย่แบบแย่จัด แย่จัดอะมองไม่เห็นตัวมันนะ ไม่มันก็เราที่ตายอะผมว่าโอกาสตายของผมก็เราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ผมเห็นแต่ต้นหญ้าว่ะ เอ้อีตัวผู้ตัวนั้นที่มันส่งเสียงเรียกฉันนะมันอยู่ไหนกันนะ แกอย่ามาเรียกให้อยากแล้วก็จากไปสิฟ้าไอ้กลัว รู้ไหมมันเสียเวลาน่ะ มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้ มันต้องอยู่แถวพุ่มสักพุ่มแถวเนี้ยแหละ ไม่มันก็ผมมาที่ตาย เสียงของแกมันอยู่แถวนี้เนี่ย อย่ามาหยอกล้อฉันอย่างนี้เลย ฉันไม่ชอบ หุ้ย เสียงอะไรวะมันหนีลงน้ำเหรอใช่เหรอมึงเห็นกูแล้วเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะผมได้ยินเสียงมันเดินต่อมแต้มอยู่ข้างๆผมอย่าบอกนะมึงอยู่ใกล้กูมาโดยตลอดอะแล้วกูไม่เห็นอะเอ๊ะไม่จริงหรอกมั้งผมไม่อยากวิ่งเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งเนี่ยสัตว์มันหูดีมากเลยเกมเนี่ยหูดีเกินไปหูดีแบบผิดมันผิดผิดแบบผิดปกติรอยเท้าใครนะรอยเท้าใครขอดูหน่อยสิขอเอานิ้วจิ้มแล้วอมสักทีหนึ่ง หมายถึงดมครับดมมันเพิ่งไปทางนี้นี่กูเดินลงบึงจระเข้เนี่ยจะตายไหมเนี่ยมันข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ถ้าส่วนใหญ่นะเราอาจจะเจอสักตัวก็ได้ใครจะไปรู้ซึ่ง การคิดแง่บวกมากไปมันก็เป็นข้อเสียนะฮะในบึงแห่งนี้จะไม่มีสักตัวเลยเหรอ เฮ้ย ไม่เห็นรู้เลยว่ามีกวางด้วย มันอยู่ในพุ่มเนี่ยผมมองไม่เห็นมันวะ เจอแล้วครับ อยู่คนเดียว คนเดียวจริงๆด้วย อย่างนี้ก็โดนเด็ก กำลังอยากได้หนังกวางกับเขากวางประดับหลังคาบ้านพอดีเลย ตัวไม่ได้เล็กนะเนี่ย ขอโทษว่ะ ชีวิตไม่ต้องเดินหน้าต่อไปนะน้อง เจ้ากวางน้อย ลาตรีสวัสดิ์ ขอบคุณสำหรับเขา อ่าสี่ร้อยเก้าสิบยังดีที่ขายได้ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าแมปนี้มีกวางด้วยนะนั่นคงเป็นเรือผู้โชคร้าย ที่มาตกปลาแถวนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยมันค่อนข้างที่จะยากนะในการหาสิ่งมีชีวิตตัวดำๆในป่าใหญ่เฮ้ยฉันต้องได้เธอมาทำเป็นรองเท้าหนังจระเข้แล้วก็ผัดกะเพราจระเข้อู้น่ากินจังเลยเฮ้ย มันส่งเสียงเรียกเราแล้วแม่สาวน้อยโอ้ยเหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมเจอสักสองตัวก็แจ็คพอตดีนะฉันอยากจะได้พวกนายไปทำกระเป๋าหนังจระเข้กับรองเท้าหนังจระเข้แล้วก็ผัดกะเพราจระเข้แล้วก็อะไรอีกมากมายที่เกี่ยวกับตัวเธอโอ้ไม่ต้องส่งเสียงเรียกฉันขนาดนั้นก็ได้ฉันมาแล้วไม่ต้องกลัวไปฉันไม่ทำอะไรแกหรอกฉันแค่จะเอาลูกตะกั่วยัดตัวนายนะทำให้นายสามารถดำน้ำได้นานขึ้นเลยนะ ถ้าเรา ยังคิดเงี้ยเออ ผมว่าผมเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าเอาเขากวางไปประดับฝาผนังบ้านก็ดีเหมือนกันนะมีถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวแน่แต่ไอเหี้ยมอ่ะผมอยากได้ไอเหี้ยมมากกว่าแต่ไอเหี้ยมมันหายไปแล้วนายรอดไปนะเพราะฉันได้เป้าหมายใหม่เออผมว่า มันเป็นความคิดที่โง่นะในการใช้ลูกโม่ยิงระยะเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนโลภเนี่ย มันก็ไม่มีทางเลือกว่าวะ เพราะฉะนั้นผมขอใช้ sniper ให้ชัวร์ก่อนหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นผมจะเล็งตัวนี้ไอ้ตัวใกล้สุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องหามุมยิงให้ได้ทั้งสองตัวเพราะเราจะเปลี่ยนเป็นปืนลูกโม่ทันทีเมื่อยิงตัวนั้นเสร็จเราจะพร้อมกันในสาม สอง หนึ่ง เริ่ม ตัวที่หนึ่ง ขอขอขอผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย โอเค นัดที่หนึ่ง โดน เปลี่ยนปืน ไม่ทันแล้วครับใช่มันเป็นความคิดที่โง่ในการใช้ปืนพกยิงระยะนี้ไอ้บ้าแต่ก็คุ้มค่าที่จะลองโอเค เจ้ากวางตัวน้อยฉันจะไปตัดเขาของนายไปแปะฝาผนังบ้านของฉันและเนื้อของนายจะกลายเป็นซุปกวางชั้นดี ที่มีคุณค่าทางโภชนาการผมไม่ใช่คนโหดร้ายนะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอยู่แล้วมีหมีด้วยครับโอ้น่าสนใจเข้าเต็มปอดเลยเสียงกวางอยู่ข้างหน้าครับเฮ้ย อ้าว ตัวเมียหลงฝูงเหรอลูกหลงฝูงเหรอที่รักไม่รอดหรอก พาฉันไปหาตัวผู้ที่เหลือทีสิตัวเมียหลงฝูงแบบนี้ตัวผู้แม่งต้องใจปราดเปรียวมากแน่ๆเลยไม่ปกป้องตัวเมียว่าไงตัวน้อยขอโทษนะ สี่ร้อยหกสิบค่าตัวเกือบเท่าตัวผู้ตัวเมื่อกี้เลยนะแต่ถูกกว่าร้อยนึงผมว่าอาหารของเราในค่ำคืนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเอาเป็นว่าเราหาอะไรอีกสักตัวเพื่อการผ่อนคลายชีวิตโลกปัจจุบันมันโหดร้ายเกินไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมาลงกับสิ่งมีชีวิตพวกนี้แทนมันเป็นเกมแล้วทุกคนอย่าคิดมากเมื่อกี้อะไร ตาฝาดเลยฮะเล่นเกมนี้มากๆทุกคนจะหลอน เราวิ่งมาถึงถนนแล้วนะเจ้าหมีแกข้ามถนนเหรอ บ้านอ่ะพอดูจากสภาพแล้วแม่ง น่าจะไปฝั่งนู้นแน่ๆเลยไอ้เวรเอ้ยแกมันเจ้าหมีโสโครก ไปไหนล่ะ เจ้าตัวน้อย โอ้หมีต้องพักไว้ก่อนเรามีภารกิจที่ต้องไปตามล่ากวางพวกนั้นพวกกวางที่อยู่บนสวรรค์อาจจะคิดถึงเพื่อนของมันยังไงล่ะเจ้าหมีแกรอดไปแล้ววันนี้ฉันจะกลับมาหาแกในสักวันวันนี้เป็นกวางไปก่อนแล้วกัน เด็กๆที่บ้านอาจจะชอบเขากวางไปเป็นของเล่นเอ้ยฟันดาบกันชงเชงชงเชง ชงชิงชุงว่าอ่าฮ่า ตายและแอบหลังต้นไม้ด้วยล่ะ อุตาอุตาอุตาฉันไม่อยากทำให้หัวเธอแตกอ่ะเสียดาย ขอโทษนะ ลาก่อน ฉันขอโทษจริงๆนะสาวน้อยแต่ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อว่ะฉันไม่สนชีวิตของแกหรอกฉันสนความเป็นอยู่ ของฉันมากกว่า สี่ร้อยเหรอก็ค่าตัวกวางตัวเมียก็น่าจะประมาณนี้ละมั้งเฮ้ย จะไปไหนขอโทษว่ะต้องสองนัด แค่นี้ก็น่าจะพอ ฉันตามแกแน่อ๋อรอยเลือดของหมีที่เราตามมาตั้งแต่ต้นนี่นะบังเอิญจริงๆเลยน่าจะเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยที่รักที่เราได้มาเจอกันในป่าใหญ่ฝั่งนี้น่ะ เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องทำใจไว้เลยนะว่าเธอโดนไปสองนัดเต็มๆเลย ชีวิตของนายก็น่าจะจบสิ้นแล้วล่ะพาฉันไปหาเพื่อนที่เหลือด้วยก็ดีนะอ่าฮ่า easy จริงๆเลยอ้าววันนี้เด้ตัวใหญ่ซะด้วยนะเจ้าหมีตัวน้อยพร้อมกลับบ้านหรือยังเจ้าหมี หืม ผมได้ยินเสียง เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้ระยะประมาณโอ้โหร้อยกว่าหลาเนี่ยมันไกลอะเนี่ยทำเป็นเล่นหน่อย ต้องเราต้องเข้าใกล้กว่านี้ถ้าเราซัดด้วยลูกโม่ระยะนี้ก็ไม่พลาดหรอกมั้งมันก็ยิงได้สูงสุดก็เจ็ดสิบห้าเมตรอะแต่มันผมอยากได้หวังผลแบบยิงแบบต่อเนื่องแบบแป้งแป้งแป้งนายจะต้องทรมานนิดนึงอะเพราะฉันแบบ เสียเวลากับนายค่อนข้างที่จะนานลาก่อน อ่ะ เม็ดเดียวเลยว่ะโอ้พูดตั้งนานอุ้ยเจ็ดร้อยเนี่ยตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยเนี่ยที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยโอเคครับเป็นยังไงบ้างกับการเป็นนายพรานไปกับผมหนึ่งวันหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนว่าคลิปของเราอัปโหลดลงช่องแล้วคุณจะได้เห็นคลิปของเราเป็นคนแรกเลยเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม part ต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็คอยติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้ see you have a good time บ๊ายบายครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะบ๊ายบายครับกลับบ้านกันเถอะ